ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ นอกจากจะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลให้เราชาวไทยทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ก็ยังมีการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2025 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม C ที่สนาม Patriot Stadium ประเทศอินโดนีเซีย ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชวังทวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะคะ ที่ลงสนามเป็นนัดแรก พบกับติมอร์เลสเตที่ลงสนามเป็นนัดที่ 2 โดยมี 1 แต้มนะคะ โดยช้างศึก U23 ของเรานะคะนำมาโดยเสกสรรราตรีกัปตันทีมค่ะ มีชนภัทรบัวพันธ์รับบทในแนวรุกและใช้ยศกรบูรพาปิดสกอร์นะคะ นาทีที่ 14 ค่ะ สงครามสมุทรน้ำผึ้งนะคะ เปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษ ก่อนเป็นยศกรบูรพาที่ได้ขึ้นโหม่งโล่งๆ ส่งบอลเข้าประตูไปช่วยให้ทีมชาติไทยออกนำติมอร์เลสเตไป 1-0 นะคะ และนาทีที่ 40 จากจังหวะเตะมุมภัทรพลศึกษากิจค่ะโหม่งบอลชนคานก่อนมาเข้าทางธนาวุฒิโพชัยได้จังหวะยิงบอลเข้าประตูไปทำให้ไทยนำ2-0 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะคะ แล้วก็กลับมาครึ่งหลังนะคะ นาทีที่ 49 ค่ะ ทางด้านยศกรบูรพาเนี่ยก็ทำชิ่งกับเสกสรรนะคะ ก่อนเป็นเสกสรรเนี่ยที่จะหลุดเข้าไปแล้วก็ได้จังหวะยิงบอลเบียดเข้าประตูไปทำให้ทีมชาติไทย U23 นำไป 3-0 ค่ะ นาทีที่ 74 ชะวันวิทย์แซ่เหลานะคะ ได้บอลหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนยิงเข้าไปตุงตาข่ายนะคะ เป็นประตูปิดกล่องทำให้ทีมชาติไทย U23 นะคะ ชนะทีมชาติติมอร์เลสเตไป 4-0 นะคะ เก็บ 3 แต้มพร้อมยึดจ่าฝูงกลุ่ม C ตอนนี้นะคะ ทีมชาติไทยของเราเป็นจ่าฝูงกลุ่ม C นะคะสำหรับฟุตบอล U23 นะคะ ฟุตบอลชายนะคะ ก่อนที่วันนี้นะคะก็คือวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ค่ะ ไทยพบกับเมียนมานะคะ ซึ่งวันนี้เป็นนัดสุดท้ายนะคะ ฝากทุกคนเชียร์ ฟุตบอลชาย U23 ของไทยเราด้วยนะคะ ทีมฟุตบอลชาย U23 ไทยนะคะ จะพบกับเมียนมานะคะ ในวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ค่ะ เวลา 20:00 น.นะคะ ที่ Patriot Stadium นะคะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี แล้วก็ BG Sport แล้วก็ AIS Play และ True Vision Now นะคะ ลิงก์ถ่ายทอดสดนะคะ อยู่ใต้คลิปแล้วก็ในช่องคอมเมนต์นะคะ